ผ่านไปแล้วกับงานคอนเสิร์ต Melody of Life ครั้งที่ เจ็ด เทศกาลดนตรีฟรีคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดกลางใจกรุงเทพมหานคร งานนี้ศิลปินชั้นนำมาสร้างความสนุกเต็มอิ่มถึง สี่สิบ วงบนเวทีถึง สาม เวทีด้วยกัน เรียกว่าเป็นการรวมตัวศิลปินหน้าใหม่ อินดี้ตัวพ่อไปถึงร็อกจัดหนัก ที่ขนกันมาร่วมร้องและร่วมเต้นกับศิลปินกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไร POP News นำมาฝากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันของติ๋วค่ะ รู้สึกไม่เคยชินสักทีเลยอ่ะ กลัวมาก มาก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  กลัวเพราะอะไร ไม่ได้ซ้อม
ไม่เคยรักใครเท่าติ๋ว รักติ๋วคนเดียวที่เธอไม่หวั่นไหว มีติ๋วคนเดียวเป็นหนึ่งในดวงใจ ไม่เคยรักใครรักใครเท่าติ๋วเลยโอ้ ก็ตอนนั้นฉันไม่รู้ตัว และตอนนี้ฉันก็เสียใจ
เรียกว่าเต็มที่กันสุดๆกับฟรีคอนเสิร์ตใหญ่ใจกลางกรุง Melody of Life ครั้งที่ เจ็ด และถ้ามีคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ที่ไหนอีก POP News จะนำภาพบรรยากาศมาให้ชมกันอย่างแน่นอน
แต่ความฝัน ล่องลอยมาและหายจากไปเมื่อความหมายแห่งรักจบลง แต่ทิ้งมันไป ทะเลทรายคงจะปลอบใจหลายเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป แต่เมื่อคุยกับทะเลเลยหยุดใจทุกเท่าไร ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง
มาต่อกันอีกหนึ่งคอนเสิร์ตใหญ่ของวงอิเล็กทรอนิกร็อกจากอังกฤษอย่างวง Bloc Party ที่มาระเบิดความมันในบ้านเรากับคอนเสิร์ต BLOC Party Live in Bangkok เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา Bloc Party ก้าวขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งวงร็อกหัวแถวของวงการอินดี้อังกฤษ รวมไปถึงเป็นวงขึ้นหิ้งในกระแสเพลงอินดี้อังกฤษอีกด้วย ความดังของพวกเขาดังไกลมาถึงบ้านเราค่ะ ทำให้พวกเขาบินลัดฟ้ามาจัดคอนเสิร์ตสุดมันให้แฟนเพลงชาวไทยได้โยกย้ายออกสเต็ปความร็อกกันถึงขีดสุดภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นลองไปชมกันดูเลยค่ะ
But all that I can say was hey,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  was
งัดความมันมาโชว์เอาใจแฟนเพลงขนาดนี้ ไม่แน่ว่าพวกเขาจะกลับมาระเบิดความมันกันอีกครั้งแน่นอน เพราะช่วงนี้ศิลปินต่างประเทศแวะเวียนมาบ้านเราอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารผ่าน POP News ได้ค่ะ